โอ้ย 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 เออ ถึงแล้ว โอเค ก็ พอได้อยู่เนาะ เออ เอา ดีกว่าเสียแหละ อะ มาขอเพิ่มกดทีเดียวพอ ไป สักทีหนึ่งไป โอ้โห สวยแบบนี้ โอเค เอาแล้วครับ ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็พบกันอีกแล้วนะครับผมกับตอนดึกๆอย่างนี้นะครับ กับเกม Fortune Rabbit นะครับ กับทุน ห้าร้อย นะครับผม ก่อนนอนขอสักหน่อยเถอะวะ อ่า เรามาดูกันครับว่าทุน ห้าร้อย เราจะได้สักเท่าไหร่นะครับ ขอสักพันหนึ่ง ขอสัก พันสองพันก็พอ ไป อ่า พอได้แบบหลับแซบๆนะครับผม โอเคครับ มาเดี๋ยวผมจะเริ่มเบ็ดที่ ห้า บาทนะครับผม อ้าว จะเข้าไม่เข้านะครับ โอ้โห ไม่เข้านะครับ แต่ยังดีที่ได้มา เจ็ด บาทนะครับผม ไม่เป็นไร ไปกันต่อนะครับ มา อืม ยังนิ่งอยู่นะ เออ ได้มาสามบาทครับผม โอ้ เต็มกราฟครับ สิบห้า บาท โถเอ้ย เกมนี้นั้นก็จะมี อ่า สัญลักษณ์ที่แพงที่สุดนะครับ ก็คือนี่ครับ กระต่ายทองคำนะครับผม อ่า ถ้าไม่รวมไว้นะครับ แล้วก็สัญลักษณ์พิเศษนั่นก็คือ อ่า ยอดเงินนะครับผม ไอ้ที่เป็นสี่เหลี่ยมๆทองๆนั่นแหละ นี่ไง มาแล้วครับ ไปกันต่อครับผม ก็ฝากกดไลค์กดซับช่องผมด้วยแล้วกันนะครับผม อ่า เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วยแล้วกันนะครับ ไป ยังนิ่งอยู่นะครับผม เดี๋ยวขออีกสักหน่อยเดี๋ยวผมจะเพิ่มเบ็ดแล้วกันนะ อ่า นี่มาเพิ่มเบ็ดเลยแล้วกัน ไป มาดูกัน เบ็ดสิบบาทนี้จะได้ไหมเอ่ย ตอนนี้ก็ใกล้กลับมาเท่าทุนแล้วนะ ยังไงวะเนี่ย โอ้ย จะได้หลับฝันดีไหมเนี่ย เอา เข้ากระโดดออกมา กระโดดออกมา สวย แปดสปินครับผม กับยอดที่จะได้ จะได้สักเท่าไหร่ จะได้ไม่ได้ จะได้กินข้าวหรือกินเกลือ มาดูกันครับ โอ้โห โอ้ย เอา โอ้เหลือสามสปินสุดท้าย เอา ได้บ่โอ้ สุดท้าย เอา สองสปินสุดท้าย โอ้โห สปินสุดท้ายแล้วเนี่ย อย่าว่า เออ ยังได้อยู่ โอเค ได้สามร้อยกว่าบาทอยู่ โห นึกว่าจะไม่ให้นะ เออ เฮ้ย เกือบไปแล้วไหมล่ะ สามร้อยยี่สิบครับผม ตอนนี้ก็มาอยู่ที่แปดร้อยแล้วนะ ไป เทอร์โบไปเลย ยัง bet ที่อยู่ที่สิบบาทนะครับ เกมนี้ก็มาดีอยู่นะ <laughs> นี่ดีแล้วใช่ไหม แต่ก็ยังถือว่าโอเค ไป โอ้ย ไม่ค่อยมาเลยว่ะ มาก็ มาแบบ หลอมๆแหลมๆอ่ะ กระโดดลงมาอีกทีทีกระโดดลงมา โอเค สวยสิครับแบบนี้ แก้มือหน่อยดูว่าเอาแบบเมื่อกี้เด้อ แปดสปินเลยนะเฮ้ย โอ้โห โอ้โห ต้องได้ห้าใบนะครับ ถึงจะได้นะ มา โอ้ย ขาดอีกใบเดียว โอ้ย อย่าว่าเถอะ อย่าว่าเหมือนเดิมเด้อ โอ้โห ยังครับเนี่ย โอ้สู โอ้ โอ้ย เฮ็ดบาปกันโพด กลับมาแปดร้อยเท่าเดิม โอ้ยเนาะ อืม เอา เอาอีก กระโดดมา สวย แก้มือไป เข้ารัวๆแบบนี้ แก้มือดู โอ้ ขาดใบเดียวนะ อย่าว่าเป็นแบบเดิมเด้อ เออ อย่างนี้หน่อย เหลืออีกห้าสปินครับ ตอนนี้ก็ได้มาที่ร้อยแปดสิบแล้ว อย่าว่า อย่าว่า อย่าว่าจะให้แค่นี้เถอะ เอาดีๆดูเพื่อน เอาดีๆดู โอ้ ป่วยเลยครับ เจอเข้าไปแบบนี้ ถึงกับป่วยเลยทีเดียว โอ้ โอ้ยสัว โอ้ย พันหนึ่งดูเอา พันหนึ่งถึงไหมเอา โอ้ย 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 เออ ถึงแล้ว โอเค ก็ พอได้อยู่เนาะ เออ เอา ดีกว่าเสียละอะ มาขอเพิ่มกดทีเดียวพอ ไป สักทีหนึ่งไป โอ้โห สวยแบบนี้ โอเคครับ ก็หลับฝันดีแล้วล่ะคืนนี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ อย่าลืมกด sub โอ้ย กดไลค์กด sub ช่องผมด้วยแล้วกันนะครับผม โอ้ยเกือบจะกลับ แต่ก็กลับมาได้เฉยเลย โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า